สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับ ก็ Good morning นะครับทุกๆคน เพิ่งตื่นมานะฮะ วันนี้เราจะมีมา เรื่องฟุตบอลนอกเอาไว้ก่อนเนาะนะฮะเรายังไม่คุยนะครับ เรื่องตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนานะฮะคลิปนี้ขอเป็น เกี่ยวกับนักกีฬาไทย นะฮะก็ ในในโอลิมปิกนะครับ เรามีเหรียญการันตีแล้วนะครับณตอนนี้สองเหรียญ นะครับ ก็จะมีอ่าจันแจ่ม นักมวยไทยสากลสมัครเล่นนะฮะ รุ่นเดียวกับนักชกแอลจีเรียเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวรอบต่อไป เราจะต้องชกกับแอลจีเรีย นะครับ ที่ เขาว่ามีโครโมโซมนะครับ เอ็กซ์ วาย แล้วก็รอบก่อนอันนี้เหมือนก็ชนะน็อก จะเรียกได้ว่าชนะบายก็ ไม่ได้ผิดนักเท่าไหร่เพราะว่า นักชกชาวอิตาลีเนี่ยโดนไปสองสามหมัดแล้วก็ ขอ ขอยอมแพ้เลย นะฮะ ก็ ตอนนี้เรามีเหรียญทองแดงการันตีนะฮะ มวยสากลสมัครเล่นของเรานะครับ รู้สึกว่าจะ โอลิมปิกกี่รอบเนี่ยสองหรือสามรอบเนี่ยที่เราไม่ได้สัมผัสเหรียญนะฮะ แต่ก็ปีนี้ก็ยังมีอย่างน้อยเหรียญทองแดงนะครับก็ถือว่า ขอแสดงความยินดีกับนักชกนะฮะแล้วก็ทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยด้วยแต่จริงๆแล้วอะ ถ้าพูดตรงๆเราหวังกันมากกว่านี้แต่ก็ อย่างที่บอกว่าอาจจะ พ่ายแพ้ไปนะฮะตกรอบไปด้วยวิธีการชกหรือจะด้วยการออกหมัดหรือจะด้วยอะไรต่างๆนานาที่บางทีบางครั้งมันก็ค้านสายตาเราเช่นกันแต่ไม่เป็นไรนะฮะ การตัดสิน กีฬานะฮะมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกเนี่ยคือต้องบอกว่า เราต้องยอมรับว่าเรา เรายังเป็นรองเรื่องการออกหมัดหรือว่าพละกำลังนะครับไม่เป็นไรครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนนะฮะกลับมาพัฒนา เอาเทปการแข่งขันที่เราได้ได้ต่อยแพ้นะฮะ กลับมาดูนะฮะกลับมาแกะ ความผิดพลาดแก้ไขนะครับหนูเชื่อว่า นักมวยสากลสมัครเล่น นะฮะทีมชาติไทยเนี่ยบางคนอาจจะได้ไปต่อเพราะว่าเป็นเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นถูกไหมฮะ แต่กับหลายๆคนก็อาจจะ อ่าอีกสี่ปีข้างหน้า ก็อาจจะ อายุเยอะไปสักหน่อยนะครับก็ดูว่า อาจจะต้องมีใครบางคนที่อำลาทีมชาติไทยแล้วนะครับแล้วก็มีลูกใหม่ๆนะครับมีคลื่นลูกใหม่ๆขึ้นมานะฮะ ต้องกราบขอโทษด้วยนะฮะ เช้าๆตื่นมาล้างหน้านะฮะมันยังแบบ คือหนูเป็นภูมิแพ้ไงตื่นมามันก็จะป๊อดป๊อดแป๊ดแป๊ดหน่อยนะฮะเดี๋ยวพอตอนบ่ายๆนะเย็นๆก็จะเข้าที่เข้าทางใครเป็นภูมิแพ้จะรู้ดีนะครับอ่ะ ขออนุญาตมาคุยกันต่อครับ ต่อเนื่องมาจากอ่า นักมวยนะครับที่เราได้เหรียญทองแดงการันตีแล้วนะครับ รอบต่อไปเราก็จะไปเจอกับอ่า นักมวยหญิงจากแอลจีเรียที่ มีโครโมโซมหรือว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ วาย ก็คือ เขาเรียกว่าโครโมโซมผู้ชายหนูว่า มาถึงตรงเนี้ยถ้าถามหนูนะ ไม่มีอะไรน่าเสียหายแล้ว เราต้องแสดงความยินดีกับกับ เหรียญทองแดง ในครั้งนี้ของเรา นะครับ ต่อให้แพ้ หนูว่าเราก็จะมี มีการแพ้ที่สมศักดิ์ศรี แล้วก็คงได้รับกำลังใจจากจากนักกีฬา โดยเฉพาะนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นทั่วโลก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเขาก็ บางประเทศเขาก็ คุยนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ แต่หนูถามว่านักมวยอ่ะ ถ้าใจเราสู้ เข้าใจครับว่าโครโมโซมมันอาจจะสู้ไม่ได้แต่ มวยไทยจำได้ไหมมวยไทยของเราอ่ะตอนเด็กอ่ะ อย่างสแตมแฟร์เทคเนี้ยตอนเด็ก ต่อยกับผู้ชายด้วยกันไม่หลายคนเหมือนกันที่ผู้ชายสู้ไม่ได้ อันนี้หนูยกตัวอย่างให้ฟังนะแต่ว่านี่มันระดับโลกอ่ะมันมันมันก็ต้องต้องต้องรอดูการพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบกันอย่างแต่ว่าอันนี้หนูกำลังจะพูดในมุมมองของการ ให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยว่า เออโอเคโครโมโซมเขาอาจจะมีความเป็นผู้ชายมาก แต่ก็ใช่ว่า เราจะหาวิธีชนะไม่ได้ นะครับร่างกายเขาจะใหญ่หมัดเขาจะหนักนะฮะแต่เชื่อนะครับบนเวทีหนูเชื่อว่า ถ้าเราชนะได้ มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า กว่าคำว่าชนะ ถ้าเราชนะเขาได้นะหนูว่ามันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าชนะเพราะว่า เอ่อ ก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าหนูพูดจริงไหมนะฮะถ้าชนะมาดังแต่ถ้าแพ้มาหนูว่า ก็ก็อย่างที่บอกเราก็การันตีเหรียญทองแดงนะครับแล้วก็ ก็หลายๆคนก็โอเคทำดีสุดแล้วสู้ๆอะไรเงี้ยก็คงมีให้กับคนให้กำลังใจเยอะนะครับแต่ก็ ส่งแรงใจนะฮะไปเชียร์ ขอให้ทำได้ นะครับถ้าทำได้เนี่ยเราก็จะดังเป็น <laughs> เป็นสองเท่า นะครับ อ่ะ พอพูดถึงกีฬาชนิดนี้นะหนูไปอ่านข่าวเจอมานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะฮะข้อมูลอะไรอาจจะไม่ตรงต้องกราบขอโทษด้วยนะครับมันมีการแข่งขัน วอลเลย์บอล รายการอาเซียนนะครับ ก็มีสมาคม เอฟ ไอ วี บี ใช่ไหม เอฟ ไอ วี บี ที่เขาจัดการแข่งขันขึ้นมาโดยเฉพาะอาเซียนนะฮะวันก่อนหนูได้ดู ไทยเจอกับอ่าฟิลิปปินส์มั้ง ไทยเจอฟิลิปปินส์ เอ๊ะอ่าใช่ฟิลิปปินส์ ไทยก็ชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะฮะแต่ที่มันเป็นดราม่า ตอนนี้มันเป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้กระแสก็คือ ทีมชาติไทยนะครับ เอ่อเอาชนะเวียดนามไปแบบฉิวเฉียดแบบหืดจับอะแบบ หืดขึ้นคออะนะครับ สามต่อสองเซต แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ทีมชาติไทยชนะและมีประเด็นอะไรมันมีประเด็นนะครับประเด็นก็มีอยู่ว่า ประเด็นมันมีอยู่ว่ามีนักกีฬา นะครับทีมชาติเวียดนามคนหนึ่งชื่อว่าตู้เย็น นะครับ ก็ทำเป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือทำแต้มให้กับทีมชาติเวียดนามเนี่ยนะฮะใส่คนไทยสี่สิบเอ็ดแต้ม ซึ่ง บอกได้เลยว่านักกีฬาวอลเลย์บอลคนหนึ่งที่สามารถ ตบใส่ทีมชาติไทยได้สี่สิบเอ็ดแต้มเนี่ย มึงต้องเก่งมากเลยนะ ท็อปมากเลยนะในประเทศเขาตอนนี้เวียดนามในประเทศเวียดนามคือตอนนี้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากว่าคือเขาก็เชิดชู เขาก็ยกย่องว่าเฮ้ย นักกีฬาที่ชื่อตู้เย็นเนี่ยนะครับสามารถทำแต้มใส่ทีมชาติไทยซึ่ง ก็ต้องบอกว่าในระดับอาเซียนน่ะ เราคือเบอร์หนึ่ง นะครับ ก็ก็ <coughs> นักเตะไอ้นักนักนักตบของเราเนี่ย ไปเล่นในลีกใหญ่ๆนะฮะสหรัฐเกาหลี ญี่ปุ่น คือต้องบอกกันว่านักฟุตบอลนักนักนักวอลเลย์บอลของเราเนี่ย คือแต่ละคนเนี่ยไปไปโลดแล่นอยู่ในลีกต่างๆทั่วโลกและ ของเราเนี่ยก็มีการแบบ เข้าใจไหมว่า จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้กับการ แย่งตั๋วไปโอลิมปิกนะครับก็เราก็เฉียดฉิวมาหลายรอบ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะหนูไม่ได้มายกยอปอป้านกันเองนะฮะ คือหนูไม่ได้มายกมายกยอปอป้านกันเองนะครับ การที่ ทีมชาติไทยโดน ผู้เล่นหนึ่งคนนะครับทำแต้มใส่สี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแน่นอนในประเทศเขาเขาก็แสดงความยินดีกันเขาก็ชื่นชม แต่ การแข่งขันครั้งนี้ทำให้ ทั่วอาเซียนเนี่ย นะครับ ตาสว่าง ว่านักวอลเลย์บอล ทีมชาติเวียดนามคนนี้ที่ชื่อตู้เย็นเนี่ย เขามีสรีระ นะครับเขามีสรีระแล้วก็รูปร่าง คล้ายนะครับคล้าย คล้ายผู้ชาย แล้วก็การตบ การเล่นอะไรเงี้ยคือทำแต้มใส่ทีมชาติไทยสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกว่า ก็ก็ทีมชาติไทยก็ชนะไปสามต่อสองเซตนะครับแล้วก็การตัดสินเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบบางบางช็อต บาง บางทีก็ค้าน นะฮะ เรื่องการออกเส้นการทัชบอลหรืออะไรเงี้ยคือแบบนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายทีมชาติไทยก็ชนะมาได้สามต่อสองเซตแต่ว่า ประเด็นก็คือมีหลายคน นะครับหนูว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะ ก็หลายๆประเทศนะฮะในแถบอาเซียนเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็เขาก็ถามกันว่าเออถ้าเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ได้ไปเล่นในในในลีก ใหญ่ๆนะฮะหรือว่าลีกต่างประเทศบ้าง อ่าทำไมไม่ได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศบ้างแบบแบบ แบบนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอ่ะที่เราแยกย้ายกันไปอยู่ลีกนู้นลีกนี้นานาประเทศที่อยู่ในในโลกใบนี้นะฮะนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ได้ออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปเล่นวอลเลย์บอลลีกครับ วอลเลย์บอลอาชีพอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับทีนี้ก็ อย่างที่บอกว่า ขนาด ขนาดเราแพ้ละเขาแพ้เรานะ สามต่อสองเซต นะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลที่ชื่อตู้เย็นเนี่ย ทีมชาติเวียดนามเนี่ยทำใส่ทีมชาติไทยสี่สิบเอ็ดแต้ม ซึ่ง มันต้อง world มันต้องระดับโลกมากเลยนะ ฮะหลายคนก็แค่ตั้งคำถามเนี่ยว่าถ้าสมมติมันเก่งขนาดนี้ ทำไมทำไมไม่ไปเล่นในลีกระดับโลกเออก็ก็ส่วนใครจะคิดเห็นยังไงหรือว่า อยากจะ ไปสืบเสาะ <laughs> เกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็ฝากไปสืบด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวมามาคุยกันนะหนูฝากด้วยแล้วกันนะครับเผื่ออยากจะไปดูอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็ฝากไปสืบให้หน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับแต่หนูแค่อ่านข่าวเจอแล้วก็รู้ตัวอืมพอดูภาพแล้วก็มันก็จริงๆอะว่า มันดูร่างกายดูแข็งแรงแล้วเป็นไปได้เหรอ ว่าคนคนหนึ่งนะฮะ แพ้ทีมชาติไทยสองต่อสองต่อสามเซตอะแต่ว่าจะทำทำแต้มคนเดียวเลยอะทำใส่ทีมชาติไทยสี่สิบเอ็ดแต้ม ก็ฝากไปพิจารณานะฮะฝากไปติดตามกันหน่อย อ่ะ นะฮะ มาถึงเรื่องวันนี้นะฮะ ในวันที่ ชนชาวไทยนะฮะรอคอย ใช่ไหม วันนี้สิ เดี๋ยวนะวิว น้องวิวนะฮะ ชิงเหรียญทอง กับเหรียญประวัติศาสตร์หนูเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเหรียญ ทองแบดมินตันของน้องวิวเนี่ย กุลวุฒิ หนูว่ามันจะเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์แล้วก็จะเป็นเหรียญทองไอดอลให้กับ นักแบดมินตันไทยอีกหลายๆคน นะครับ ประวัติคร่าวๆของของน้องวิวก็คือเคยเคยได้แชมป์เยาวชนโลกนะครับแล้วก็เคยได้แชมป์โลก เส้นทางเหมือนน้องเมรัชนกอินทนนท์เลย นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกว่า เมื่อวานเนี่ยเราได้เห็น เราได้เห็นโค้ช โค้ชที่พูดระหว่างที่จบเซตแรกนะครับแล้วก็พูดว่าเหมือนเป็นเป็นจิตวิทยาที่แบบเออไม่ได้ไม่ได้กดดัน หนูได้อ่านข่าวเออหนูได้ฟังข่าวแล้วก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย เข้าใจนะเขาบอกว่าตอนที่น้องเมรัชนกอินทนนท์เนี่ย ประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างมันคือ การแบก การแบกความหวังของคนไทยทั้งชาติ แล้วก็กดดัน พอพอเมย์ถามโค้ชว่าอู้เกมนี้กดดันกดดันทำไม เออ คำว่ากดดันทำไมเนี่ย มันทำให้มันทำให้ นักกีฬากดดันเข้าไปใหญ่นะ โค้ชเขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็เอาความผิดพลาดของของตัวเขาเองนี่แหละที่เวลานักกีฬาทีมชาติไทย ถามนู่นนี่นั่นว่ากดดันต้องทำไงเงี้ยเขาเอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็มากระตุ้นเป็นเป็น ตอนที่แข่งอ่ะเราได้เห็นเลยนะฮะบอกกับน้องวิวว่ามันก็แค่เกมเกมนึงเหรอวะ เออมันกลายเป็นแบบ ถ้าเราอ่ะเราได้ยินอ่ะเราก็คงแบบอืมก็แค่เกมเกมนึงเหรอวะก็คือกลายเป็นเราก็จะลดความกดดันลงนะฮะ อันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าว่า เส้นทางการเดินทางของของ น้องเมรัชนกกับน้องวิวเนี่ย ใกล้เคียงและแทบจะคล้ายกันเลย นะฮะ แต่อย่างที่หนูบอกว่า น้องๆหนูถ้าดูช่องหนูอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกว่า เนี่ย โลกมันยุติธรรมเสมอ น้องวิว นะฮะกุลวุฒิ ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวผับไม่เที่ยวกลางคืนไม่อะไรเลย เพื่อนชวนไปไหมชวนแต่ตัวเองก็ เขาเรียกอะไร ไม่ไป นะครับ แล้วก็มุ่งมั่นฟิตซ้อม นะครับ เนี่ยครับหนูถึงบอกว่า โลกมันก็มักยุติธรรมเสมอนะใครที่มุ่งมั่นทุ่มเทฟิตซ้อมแล้วก็อุทิศตัวอุทิศใจ ให้กับสิ่งที่เขารัก มันต้องประสบความสำเร็จเข้าสักวัน และเนี่ยหนูเชื่อว่ามันเป็นตอนนี้มันเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยแล้ว จริงๆ อย่างที่หนูเคยพูดว่าชนะ หนูพูดตั้งแต่ชนะมือหนึ่งของโลกนะหนูบอกว่ารอบต่อไปเนี่ยไม่ได้สนแล้วว่าว่า รอบรองเนี่ยมันจะเป็นใครอะไรยังไงช่างเถอะเพราะว่าหนูเชื่อว่าพอวิวทำสิ่งที่ยากที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปมันมันเข้าใจมันมันไม่ได้ง่ายมันก็ยากกว่าเดิมนี่แหละแต่เราเข้าใจใช่ไหมว่าเราเคยเหมือนแบบ เราเคยทำสิ่งที่ยากที่สุดมาแล้วอะเราปราบมือหนึ่งของโลกมาแล้วเพราะฉะนั้น มือต่อๆไป เราก็ห้ามประมาทแต่คือหนูว่ามันก็คงไม่ได้ยากเท่ามือหนึ่งของโลกมันขึ้นอยู่กับว่าฟอร์มวันนั้น เขา จะทำดีแค่ไหนอ่าไม่ว่าจะเป็นมือไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าฟอร์มวันนั้นเนี่ยเขาดีสติปัญญาไหวพริบร่างกายมันต้องมาพร้อมกันหมดถูกไหมครับ แต่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับฝากบอกก็คือว่า มัน อย่างหนึ่งอ่ะ มันมันใจฟูอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเป็นเราอกเขาอกเราอ่ะถ้าเราเคยเราเคยปราบคนที่เก่งที่สุดของโลกมาแล้ว ที่เหลือกูไม่สนแล้ว มึงจะเก่งที่ไหนเก่งเท่าไหร่อะไรยังไงมาก็กูในเมื่อกูทำสิ่งที่ยากที่สุดของโลกมาแล้วอ่ะถูกไหม มือหนึ่งของโลกกูปราบมาแล้วเพราะฉะนั้นมืออื่นก็ช่างมัน นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่า กีฬามันไม่ควรประมาท แต่อันนี้หนูพูดถึงในมุมมองของของแง่สภาวะจิตใจ หนูว่าน้องวิว คิดแบบเนี้ยแล้วมันก็ไม่ได้กดดันคือ มันทำงานยากหมดแล้วอะ <laughs> ทำงานยากมาแล้วอะที่เหลือ อ่าจากมาเลเซียนะครับจะเป็นมือเจ็ดของโลกซึ่งอันดับ สูงกว่าเรา ก็ไม่ได้ไม่ได้คณนามือนะฮะ ต้องถือว่าเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ของ สมาคมเทนนิสนะครับ แล้วก็ยินดีกับ บ้านทองหยอดด้วยที่ หนูเคยหนูเคยได้รู้จักนะครับ แล้วก็ เคยได้สัมผัสหนูว่าบ้านทองหยอด ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่สามารถสร้าง นะฮะนักกีฬาที่มีศักยภาพขึ้นมาประดับในวงการแบดมินตันบ้านเรา นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่มันดีหลายๆอย่างเลย ดีแบบจริงๆในความรู้สึกหนูนะ หนึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกที่คนไทยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ นะ ตอนแรกนะแล้วตอนเนี้ยคนไทยเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ชิงทองไม่ว่าจะได้ทองหรือได้เงินหนูว่ามันเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ นะครับ เป็นเหรียญที่เราควรภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเหรียญที่เราจะได้ต่อยอดกันเยอะแยะมากมายหมายความว่า หนูเชื่อว่าน้องๆนะครับจะมีพี่วิว เป็นไอดอล เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้มีน้องเมรัชนกเป็นไอดอล แล้วนี่แหละ มันคือการ จุดประกายแล้วก็ค่อยๆผลักดันเด็กๆเข้าไป สังเกตไหมว่าคนจีนแบบไอ้เทนนิสเทนนิสเนี่ยปิงปองเนี่ย จีนชิงกับจีนเพราะว่าอะไร บ้านเขามีแต่คนเก่งๆเข้าใจครับ คนบ้านเขาประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน บ้านเราแค่เจ็ดสิบเจ็ดล้านคน ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบสี่ของเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ามัน มันก็ไม่แน่หรอกครับหนูเชื่อว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของของน้องๆที่ รู้สึกว่าเฮ้ย รักแบดมินตัน แล้วก็คิดว่าเฮ้ย เมื่อก่อน คนไทยไม่เคยได้เหรียญในกีฬาชนิดนี้ แต่น้องวิว น้องวิวทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย ถึงได้นะ นะฮะถึงได้ ตอนแรก บุญศักดิ์พลชนะ นะครับหนูเคยเชียร์ เคยเข้ารอบมาแล้วก็ตกรอบก่อนรองชนะเลิศ นะครับ ไม่ไม่เข้าไปถึง เขาเรียกอะไรไม่เคยใกล้สุดเนี่ยเนี่ยใกล้สุดคือ ซูเปอร์แมนบุญศักดิ์พลชนะ แต่ว่า น้องวิวทำให้คนไทยหลายๆคนนะครับรวมถึงเด็กที่เล่นแบดมินตันนะครับ หนูว่าเหรียญเนี้ยมันสร้างประวัติศาสตร์อะไรให้ทีมชาติไทยเยอะแยะมากมายแล้วก็มันจะเป็นเหรียญแห่งการ เป็นคลื่นใต้น้ำมันจะสร้างแรงกระแทกอะไรเยอะแยะมากมายเลยว่าเฮ้ย คนไทย มันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันกับเรื่องแบดมินตันถ้าตั้งใจทำนะ จะว่าเป็นจีนที่เป็นอันดับต้นๆของโลกญี่ปุ่นหรือจะไต้หวัน มาเลเซียอะไรเงี้ยหรือจะเดนมาร์ก หนูว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญประวัติศาสตร์แล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้กับน้องวิวนะครับขอให้น้องวิวคว้า เหรียญทองเหรียญประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย กลับมาให้ได้ นะครับ น้องวิวจะเป็นต้นแบบจะเป็นไอดอลที่มันดี น่าเอาเยี่ยงและเอาอย่างครับ มาถึง กีฬาประเภทอื่นนะครับ น้องวิวไปแล้วนะฮะมาถึงน้องบิวเทพบิวนะครับหนูก็ได้ดูอยู่เมื่อคืนนี้กับการวิ่ง หนึ่งร้อยเมตรนะครับทำสถิติไป สิบ จุดหนึ่งสี่ นะครับก็ไม่ได้รับ คือเข้าไปถึงรอบรอบรองชนะเลิศแต่ไม่ได้เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแต่ไม่เป็นไรหนูเชื่อว่า อันนี้ก็เก่ง เก่งจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เทพบิวก็เป็นคน เป็นคนไทยไม่กี่คนน่ะ ที่เข้าไปถึงรอบเนี่ย รอบแบบรอบ qualify แล้วเข้าไปถึงรอบรอง แค่นี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแล้วบิว แล้วก่อนหน้านี้เราได้ได้เห็นว่าบิวเนี่ยบาดเจ็บ นะครับ แต่ได้กลับมาเพราะว่าน้องก็ยังอายุสิบแปดหนูเชื่อว่าร่างกายยังไปได้อีกกลับมาฝึกฝนกลับมาพัฒนา หนูเชื่อว่าอันเนี้ยอีกสี่ปีข้างหน้าน้องบิวก็จะได้เป็นความหวังของคนไทย ไม่ได้คิดที่จะเอาเอาแรงกดดันไปใส่หลังน้องบิวนะต้องบอกก่อนแต่เพียงแต่ว่า ถ้าน้องบิวได้ดูคลิปนี้หรือว่าคนอื่นๆได้ฟังหนูเชื่อว่าหนูเป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทย นะครับแล้วก็หวังว่า ไทยจะสร้างประวัติศาสตร์ หน้าใหม่กับวงการกรีฑา กับน้องบิวนะฮะเทพบิว ส่วนเดี๋ยววันที่เจ็ดนะครับเราจะมาลุ้นเทนนิสกันนะครับ น้องเทนนิสครับแบดมินตันแล้วก็จะมียกน้ำหนัก ไม่ใช่เทนนิสเทนนิสแบดมินตันว่ะเทนนิสเทควันโดแล้วก็จะมียกน้ำหนักด้วย นะครับ ก็ค่อยๆติดตามนะฮะไล่เรียงเชียร์กันไป ขอให้นักกีฬาที่เหลือของทีมชาติไทยไม่ว่าจะในสาขาไหนประเภทไหนนะฮะประประสบความสำเร็จนะครับ คว้าเหรียญมาฝากคนไทยนะครับเหรียญใดเหรียญหนึ่งตอนนี้เรามีสองเหรียญแล้วแน่ๆชัวร์ๆนะครับ กับน้องวิวนะครับนักแบดมินตัน ที่โค่นมือหนึ่งของโลกไปไม่รู้ว่าเหรียญอะไรแต่หนูมั่นใจว่าเหรียญทองไม่ได้กดดันนะ แต่หนูมั่นใจว่าตอนนี้ใจมันมาแล้วนะฮะใจน้องมาแล้วหนูมั่นใจว่าทองเป็นทองประวัติศาสตร์ หรือไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองหรือเหรียญทองแดงหรือเอ้ยทองแดงไม่ได้ละเหรียญทองหรือเหรียญเงินมันคือเหรียญประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันไทย เป็นเหรียญที่โคตรใหญ่ ส่วนมวยสากลสมัครเล่นนะครับแน่นอน นะครับสองคนเนี่ยมีมีภารกิจที่แบบบอกเลยว่าในโอลิมปิกมันไม่หมูครับไม่มีอะไรหมู สองคนเนี่ยเขากำลังสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับคนไทย นะฮะก็คือ มวยสากลสมัครเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอนักชกจากแอลจีเรีย ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังกันอยู่ในตอนนี้นะครับและ วิวก็จะชิงเหรียญทอง มาดูกันว่า คือไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะหนูว่าเราควรแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองคน แล้วก็ทำให้เต็มที่ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ ฟิตซ้อมขอบคุณที่มุ่งมั่นตั้งใจ นะครับทำเพื่อคนไทยอีกเจ็ดสิบกว่าล้านคน เข้าใจครับว่าประสบความสำเร็จมาคุณก็ได้ตัวคุณเองบางคนก็บอกโอ้เขาแข่งเขาก็ได้ตังค์ เขาได้ทองเขาได้เหรียญมาเขาก็ได้ตังค์เข้าใจครับ ก็ก็มันก็สมควรแล้วล่ะครับที่เขาจะต้องได้เพราะว่าจากการที่เขาเสียหยาดเหงื่อแรงงานเขา ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งชีวิตเพื่อสร้าง ชื่อเสียงให้กับคนไทยเพราะฉะนั้น ขอให้น้องประสบความสำเร็จทั้งสองคนและอีกหลายๆคนที่กำลังจะลงแข่ง นะครับในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก วันนี้วันจันทร์ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกวันนะครับสำหรับทุกคนเป็นวันที่ดีนะครับใครที่ทำงานก็ขอให้ มีจิตใจที่แจ่มใสนะครับ อะไรใครที่เจอปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอให้ทุกอย่างแก้ไขด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติทั้งทางโลกและทางโซเชียล อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับส่วน คลิปฟุตบอลแดงเดือดนะฮะเมื่อวานหนูลงไว้แล้วนะครับมี เซอร์ไพรส์แฟนด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ไทยแลนด์สู้ๆ